ดูไว้นะ
อ่ะฮะ
มึงชื่ออะไร
ติ๋ม
มากับใคร
พี่ชาย แต่ว่าพูดคล่อง
พูดคล่องเห็นไหม
ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีผิดพลาด
เธอมาคมพระเจ้าค่ะ
มึงพูดดีๆตายกันหมดเลย
พูดดีๆเจ้า
ดุดุหน่อยสิเจ้าต้องดุ
จะดูไหม
เจ้าจะต้องดุ
ดูนี่เหรอ
ดุก่อน
ไอ้เจ้า
ไม่ได้ต้องดุกว่านี้
เอ
หมาแล้วหมาแล้วไม่ใช่เจ้า
เอาเหรอ
จะกัดไหมเนี่ย
ก็มึงให้กูดุอ่ะ
มันดุพอดีพอดี
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นั่นจะพาใครมา
เออก็ฉันมาเออมามากับเมียพระเจ้าค่ะ
ว้ายตายพากูตายหมดเลย
โอ้โห ตายตายตาย งี้หัวขาดหมด
น้องสาวสิ
โอ้โหก็อย่าดุมากดิ
ดูข้า
อ่า
ไอ้ไอ้ดูพี่ดูพี่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อันแล้วเดี๋ยวถ้าเจ้าถามว่ากูมากับใคร
เออ
แล้วแล้วตูมไปไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวกูลงไปตอบให้ไงเดี๋ยวกูเล่น
เอามาเร็วๆมาตอบไปถามเลย
เออเดี๋ยวกูเล่นให้ดู
โหสองตัวเลยเหรอ
เออ
เออ
อ่ะ
เฮ้ยไอ้กระโจมเพียว
โอ้โหเก่ง
พระยาข้าพระองค์
โหเป๊ะด้วย
เยี่ยมมากเลยผัวขา
มึงมากับใคร
ดีมาก
พาน้องสาวมาพุทธค่ะ
ดีมาก
น้องสาวมึงชื่ออะไร
ติ๋ม
ตอบช้านะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนตัดหัว ตอบให้มันไวๆเลยสิ
แหม เอาไหม
เออ ไอ้กระโจมเพียว พระเจ้าค่ะพระองค์ มึงพาใครมา
โอ้โหเก่งมาก
น้องสาวพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
น้องสาวมึงชื่ออะไร
ติ๋ม
ไอ้นั่นข้างๆมึงใคร
พี่
เป็นไงพระองค์
นี่เก่งจังเลยผัวขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อ้าวมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะห้าสิบแล้วให้กูหายใจก่อนเถอะ สามรอบแล้วกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่คล่องกันหรือยังเนี่ยฮะ
เอาอย่างนี้
คล่องแล้วคล่องแล้ว
เอาอย่างนี้
อะไร
ถ้าเราคืนซ้อมจนได้หมดเวลา
เออ
นี่เราสี่คนเดินซ้อมไปเรื่อยๆ
เอาไง
น้องสาว
มึงต้องท่องให้ขึ้นใจนะ
แต่ฉันบอกเลยนะไปถึงสถานการณ์จริงเนี่ยถ้าหากพูดผิดนะหัวขาดเลยนะ
น้องสาว
เออ
ต้องบอกว่าน้องสาวนะ
น้องสาวน้องสาว
น้องสาว
ต้องบอกว่านี่พี่ชายนะ
จ้ะ จ้ะพี่ชายน้อง
ไปบอกผัวเมียไม่ได้แล้วหัวขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาว
หมดนะ
นี่เดี๋ยวดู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 
เดินไปซ้อมไปดีกว่า
ดู
สองคนผมเป็นตัวอย่างมากับใคร
เออเออ กูต้องถามมึงดิ
เอาเหรอ
มากับใคร
พี่ชายไปไปเลย
เออเออ
อ่ะไปตามฉันมาเร็ว
รีบเลยเดี๋ยว
ไอ้นี่ไง
ตามฉันมา
หมดเวลาเร็วๆเข้า
เออ ชื่ออะไร
อะไรติ๋ม
ติ๋มเหรอ
เออ
ติ๋มหรือต่อย
ติ๋ม
อ๋อ
นี่ก็หลายวันแล้ว ชังโบทหารใหม่ของเรา เหตุไฉนยายเล่า ยังมิมาขึ้นเฝ้าเราสักที
นี่
ฮะ
มึงไม่ต้องกลัวเลย
เออ
ไว้ใจเมียคนนี้รับรอง
เบาๆดิ
นี่ ไม่มีแน่นอน
และไอ้คู่นู้นน่ะ
อะไรอ้าวไอ้ช่างโบมันพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปบอกผัวเมียตายกันหมดเลย
มึงมั่นใจนะ
มันซ้อมมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
มึงมั่นใจนะเนี่ย
แน่นอน
มึงชื่ออะไร
ติ๋ม
มาใคร
มากับพี่
<laughs> เยี่ยมมาก
แล้วเดี๋ยวก็เขานั่งตรงไหน
มึงเออมึงตามกูมากูก็ไม่เคยเข้าวังกูไม่รู้หรอก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนบอกมา
มึงอยากนั่งตรงไหนก็นั่งนั่งข้างหลังกูก็ได้
โอเค
เออ
นั่งข้างหลังเลย
เออถวายโอ้ย นี่อีห่า ให้นั่งข้างหลังไม่ใช่นั่งบนหลัง
อ้าวจะไปรู้ว่ามึงบอกว่านั่งข้างหลังเลย
ข้างหลังข้างหลังไอ้นี่มันบนหลังกู เออนั่งตรงนั้น ถวายถวายบังคม
ทำไม ถวายบังคมเพคะ
ถวาย บังคมพระยาค่ะ โอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ย
ไม่ต้องยกเท้าสูงขนาดนั้น
เออดีๆดิ
นี่เจ้าสองคน เจ้าเป็นใครกัน
เออ เอาหม่อมฉันชื่อกระโจเพียวพระยาค่ะ
เจ้าชื่อกระโจเพียว
พระยาค่ะ
แล้วชุดเขียวเหมือนพระอินทร์น่ะชื่ออะไร
ที่ติ๋มเพคะ
เจ้าชื่อว่าติ๋ม เจ้าชื่อว่าติ๋มใช่ไหม
เพคะ
เจ้ามาจากไหน
บ้านนอกเพคะ
เจ้ามากับใคร
มากับผัวไอ้ ขอโทษขอโทษค่ะคือเดินมาไกลหิวผมจะ
อ๋อ คือ
ใครผัว
อยากกินถั่วเพคะ
เอออยากกินถั่วพะยะค่ะอยากกินถั่ว
อยากกินถั่วเพคะ
เจ้าแน่ใจนะ
อยากกินถั่วพะยะค่ะ
เพคะ
อยากกินถั่ว
อ๋อเจ้าชื่ออะไรนะ
ติ๋มเพคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาก่อนไม่ไหวแล้ว
ทำไม
โอ๊ยโอ๊ยเจ้าดุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรของมึงวะ โอ้ย นี่อีบ้า
โอ๊ย
มึงเอาในวังนี่เลยเนี่ย
กูกูไม่ไหวเจ้าหรือมึงบอกเจ้าไม่ดุไง
ไม่ดูหรอกใจดี
มึงบอกเจ้าถามช้าๆกูตอบไม่ทัน
อ๋อเออ พระองค์ท่าน
เอ็งชื่อว่าอะไรนะ
กระโจเพียวไปเลยค่ะ
กระโจเพียว เธอเนี่ยชื่ออะไร
ติ๋มไหมคะโอ้ย
มาจากไหน
มันนอก
เป็นอะไรกับกระโจเพียว
มันกับผัวเมีย
ว้าย
อะไรกัน
เออไม่ใช่
อ๋อไม่อยากกินถั่วไปเลยค่ะ
คือว่า คือว่าโจ๊เพียวมันคอแห้งมันอยากกินเบียร์เพคะ
โอ้ย
อ๋อคอแห้ง
พะยะค่ะ
เพคะ
ก็เลยอยากกินเบียร์
พะยะค่ะ
เพคะ
นึกว่าอะไร กฎกติกาก็คงจะรู้กันดี
เพคะ
แล้ว ชังโบล่ะ
เออกำลังมาเพคะกำลังเตรียมตัว
เออ ช่างโบกำลังเดินทางมาไปเลยค่ะ
กำลังเดินทางมา
จะถึงแล้ว
พะยะค่ะ
มาเลยเมีย
เพคะ
เออเออดีดี
วดี จำเอาไว้นะก้มหน้าเอาไว้ห้ามตบตาพระองค์ท่านเป็นเด็ดขาด
จ้ะพี่
ตามพี่มา เออขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านณตอนนี้เก้าหม่อมชั้นชังโบ ขึ้นเฝ้าณท้องพระโรงหลวงแล้วพระเจ้าค่ะ
พรใดประเสริฐ จงเป็นของเจ้า ชังโบทหารใหม่ของข้า เหตุไฉนใหญ่เล่า การเก็บข้าวเก็บของในครั้งนี้ จึงเดินทางมาล่าช้า
พอดีว่าก้าหม่อมฉันสัมภาระเยอะด้วย และก้าหม่อมฉัน ได้มีน้องสาวติดตามเข้ามาในเมืองด้วยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ดีดีดีไม่เป็นไร เมืองของเราเนี่ยใหญ่โต ถ้าเจ้ามีใคร ปรารถนาที่จะเอาใครมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าก็เชิญได้เลย
พระเจ้าค่ะอยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาของพระองค์ท่านเชิญทอดพระเนตรดูเถิด
ไหน ข้าลองเจรจากับ น้องสาวของเจ้าหน่อยสิ
หม่อมฉัน เมียวดีถวายบังคมเพคะ
เจ้าชื่ออะไรนะ
เมียวดีเพคะ
ชื่อว่าเมียวดี เจ้ามาจากไหน
มาจาก มาจากในป่าเพคะ
เป็นอะไรกับชังโบ
เป็นเป็นเป็นน้องสาวเพคะ
อ๋อ เป็นน้องสาว ก็ดี เจ้าเป็นพี่
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีน้อง ครั้นว่าจะทิ้งน้องไว้อยู่ที่บ้านป่า ก็คงจะเป็นห่วงละสินะ แต่การที่น้องสาวของเจ้านั้น ก้มหน้า เจรจากับข้าองค์สมิงเลิศฟ้า ข้าไม่พอพระทัยบอกให้น้องสาวของเจ้า เงยหน้าคุยกับข้าสิ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เงยหน้าขึ้นได้ แต่อย่าสบตานะ พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
<coughs> บอกแล้วไงจะสบตา
หายแล้ว ดูเจ้าสิ
ยิ้มหวานเลยเห็นไหม
ยังไงวะเนี่ย
ช่างสวย จัด
โอ้ย
ดูสิ
มหัศจรรย์ เมื่อรู้จักกัน ประจักษ์ หัวใจตะเริด เกิดความรัก เพราะเธอ งามนัก หนักหนาไฟ รัก รามรุกปลุกอารมณ์ เสมือนน้ำคม หักคาง
ตายแล้ว
เอายังไงกันเนี่ย
คนอะไร
โอ้ตายแล้ว
หน้าตาสวยเป็นเช่นนี้
ชมมึงเหรอ
เมื่อเจ้า เขาจอง มองเสียจัง มี อำพางวังผล อยากพูดให้หมด ได้หลุดพ้น ใจเริ่มกังวล ผวา สายตาเจ้าชู้ น้องรู้ใจชาย อยากนั่งห่างไว้ หลายวา
คารมช่างจัดบาดใจ นี้มันทนไม่ไหว กันละโวย เสมือนเป็นแมวสอแววขโมยความรัก หลุดลอยอ่อนลา ตัดไม้คมน้ำควรคำดูหนอ ประเดียว เจอต่อ ทิมตา
เอาล่ะ น้องสาวของเจ้าชื่อว่าอะไรนะ
เมียวดีพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ข้าไม่อยากจะเชื่อ ว่าหญิงสาวชาวบ้านป่า จะมีรูปร่างหน้าตาสะสวยเช่นนี้ ช้างเผือกในงาเนียม อยู่คู่ป่าใหญ่ชั้นใด หญิงสวยๆ ก็จะต้องอยู่คู่ธรรมชาติชั้นนั้น ข้าดีใจเสียเหลือเกินชังโบ ข้าได้เจ้า มาเป็นกำลังสำคัญ แห่งเมืองของเรา สืบต่อไปในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะเป็นศึกเหนือเสือใต้ ถ้าก้าวเข้ามาในเขตขอบขันธสีมาแห่งอมรปุระ เสวกฉัตรคงจะไม่สั่นคลอนเป็นแน่แท้ เอาล่ะ วันนี้ก็เลิกงามยามดี ถ้าในเมื่อทุกคนก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาณท้องพระโรงหลวงแล้วเราก็ ข้าจะขอประกาศแก้กฎหมายสักข้อหนึ่ง สืบเนื่องไปด้วยว่า นับตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระราชบิดา ได้ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งหมายความว่าองค์พระมหากษัตริย์ย่อมมีสิทธิ์ขาดในการคิดและตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แต่ด้วยยามนี้ มันเปลี่ยนรัฐสมัยใหม่ การเวลาไม่ได้หยุดอยู่กับที่ โลกก็ยังคงหมุนรอบตัวเราไปเรื่อยๆข้าเองสมิงเลิศฟ้าได้สืบสันตติวงศ์โดยตรง จากองค์สมเด็จราชบิดาเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทหารทุกคน มีเมียได้
ชโย
ว้ายไอ้โย ไอ้นี่
โอ้โห
อุ้ย
ดีใจไหม
นี่กูจะได้มีเมียกับมึงแล้ว
ถ้ามีโอกาสนะ
อะไรกันนะช่างโบ
จะบ้าแล้วไงเรามีเมีย เฮ้ย
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันก็แค่ดีใจแสดงความดีใจกับน้องสาวเพียงเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นการดีใจ ข้าก็ไม่ว่าอะไร เห็นหน้าตายิ้มแย้มกันทุกๆคน ข้าก็มีความสุข ชาติ ศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดี ของแผ่นดินแห่งอมรปุระ ข้าจะขอถามเจ้า ช่างโบ เจ้ารักข้าเสมอไหน
เสมอเก้าพระเจ้าค่ะ
แล้วน้องสาวเจ้าล่ะ
เสมอดวงใจกระหม่อมฉัน
แล้วถ้าข้าต้องการสิ่งใดล่ะ
กระหม่อมฉันก็จะมอบให้ แม้แต่ชีวิตกระหม่อมฉันก็ตาม
เจ้าตอบได้ชัดเจนแล้วจริงใจมาก คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ข้าปรารถนามากที่สุด ช่างโบ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ข้าจะขอถามอีกสักครั้ง เจ้ารักข้าเสมอไหน
เสมอเก้าพระเจ้าค่ะ
แล้วน้องสาวเจ้าล่ะ
เสมอดวงใจ
แล้วถ้ามาดแม้นว่าข้าต้องการสิ่งใดล่ะ
แม้แต่ชีวิตกระหม่อมฉัน ก็ถวายพระองค์ท่านได้พระเจ้าค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตำแหน่งยอดขุนพล ข้าขอมอบให้กับเจ้า ส่วนเรวดีน้องสาวของเจ้า ข้าขอ
เออกระหม่อมฉัน
เออ ขอบใจ
พระองค์ท่านคือก็
อ้าว
ไม่ว่าดี
อ้าว
กูไปแล้วนะ
อ้าว
โอ้ยใจ
ทางโบ
ใจจะขาด ร้อนร้อน เมวดี เจ้ากลับมาหาพี่ สวงราวร้อน หัวใจ เธอไม่ แน่นอน เจ้าอย่าทิ้งพี่ไป เมวดีเจ้ากลับมา ยอดเอ๋ยยอดรัก จำต้องจากรักจำจน หวั่นไหวในอาวรณ์สุดสะท้อนสวงระทม รักนี้ช่างมีกรรมแสนชอกช้ำชั่วชื่นชม เจ็บแปลบแสบระบม แทบเป็นลมลมอ่อนแรง เมวดี พี่ขาดเจ้าไปพี่จะอยู่เยี่ยงไร เจ้ากลับมาหาพี่ ดอกรักชักอาบเฉา ดอกโศกเศร้า แซมขึ้นแซมบุพพาราคาแพง โดนเขาแย่งจนปัญญา ย่อยยับรักอับประยศ ผมรันทด หมดศรัทธา เหลือแต่แค่น้ำตาใช้เป็นยา รักษา ใจ เมวดี พี่รักเจ้ามากเพียงใดเจ้าคงรู้ดี ทำไมทุกอย่างต้องเป็นเช่นนี้ ช้ำใจ น้ำตาไหล ออกมา โอ้น้ำตา มิได้แก้ ปัญหา ใจ ด้วยตอนนี้ ข้ามังรายนั้น ยังเป็นห่วงมนตาอยู่ ตั้งแต่ลาข้าไป ประพาสชนบทสามวัน ด้วยบัดเพลานี้ ยังไม่เห็นหน้ากลับมา ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง อ้าว กำลังบ่นถึงเจ้าอยู่พอดีเลยเจ้ามนตรา
ขอเดชะเสด็จพี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้กลับสู่วังหลวงแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ที่แปรผ้าชนบทสามวัน มีความสุขหรือเปล่าน้องมนตรา
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
พี่เห็นเจ้ากลับมาเนี่ย ปลอดภัย พี่ก็ดีใจไม่ใช่น้อย เออ ในเมื่อน้องกลับมาแล้วเนี่ย ก็เห็นเวลาเป็นสมควรแล้ว ที่จะสานต่อ บัลลังก์วังหลวงแห่งนี้แทนท่านพ่อ จงฟังกับพี่ให้ดี ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป รัตนบัลลังก์วังหลวงแห่งนี้ เจ้ามนตา ต้องครอบครอง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
บัดนี้ ข้าพเจ้า มนตรา ได้เถลิงราชเป็นองค์กษัตริย์องค์ใหม่ ผัดต่อจากองค์สมเด็จราชบิดา จะขอแต่งตั้ง พระเชษฐามังราย ให้เป็นผู้สำเร็จราชการ
น้อมรับพระเจ้าค่ะ
และขอแต่งตั้งมหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
เป็นทหารคู่พระไทย
ทรงพระเจริญ
ด้วยบัดเวลานี้ ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะเหมาะสมเท่ากับพระองค์ท่านมนตรา แต่ขอเดชะ การเป็นกษัตริย์สมบูรณ์แบบนั้น ต้องมีสามสิ่งที่สำคัญ ข้อที่หนึ่ง ก็คือบัลลังก์แก้ว ส่วนข้อที่สอง ก็คือมาแก้ว ข้อที่สามนั้น ก็คืออักเอกพระมเหสี คู่พระไทย ถึงจะเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบพระเจ้าค่ะ
อักเอกพระมเหสี ข้าพเจ้ามีแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงงั้นเหรอพระเจ้าค่ะ
นางให้นามว่า เชียงรุ้ง งามนางนี้ทั้งงามทั้งเก่งเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้ามาแม้เป็นเช่นนั้น พี่ก็อยากได้เห็นกับตา ว่าจะงามจริง อย่างที่พระองค์ท่านได้พูดมาหรือเปล่า
มหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
ไปตามเชียงรุ้งมาเข้าเฝ้าข้า
รับราชองค์การพระเจ้าค่ะ
รีบไปพามาเลย อยากจะเห็นหน้าจะแย่แล้วเนี่ย
เฉียงรุ้ง ขึ้นเฝ้า
สวยหรือเปล่าพ่อน้องท่าน
สวยที่สุดแล้วพระเจ้าค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ขอเดชะบัดนี้เชียงรุ้งขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะอยู่ประหัตถ์ข้างซ้ายพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
เนี่ยน่ะเหรอ ที่ให้นามว่าเชียงรุ้ง
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น พี่มังรายคนนี้ จะขอทำความรู้จักสักนิดหนึ่งได้หรือเปล่า
ตามสบายเลยพี่มังลาย
ให้นามว่าเชียงรุ้งงั้นเหรอ
เพคะ
แล้วเป็นชนชาติใดกันเล่า
หม่อมชั้นเชียงรุ้ง เป็นสาวกะเหรี่ยง แห่งณดอยสอยดาว มีแม่ชื่อว่ามะขิน มีพ่อเป็นนายพราน ชื่อว่าพ่อเมงจับเพคะ
เชียงลุง
เพคะ
เมื่อสักครู่นี้ ข้ามังลายฟังไม่ค่อยถนัด ว่าเจ้าเชียงรุ้งนั้นเนี่ย เป็นลูกเต้าเราใครกันนะ
เป็นลูกของแม่มะขิน กับพ่อนายพานเมงจะเพคะ
เจ้าแน่ใจนะ
แน่ใจเพคะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่